กล้องวิดีโอติดบนหมวก ผลิตภัณฑ์ใหม่จาก กูเกิล เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา กูเกิลได้รับสิทธิบัตรสำหรับเทคโนโลยีสวมใส่ชนิดใหม่ ซึ่งเป็นระบบกล้องวิดีโอติดตั้งบนหมวกเบสบอล ระบบกล้องสวมใส่ที่สามารถติดตั้งบนขอบของหมวกเบสบอล เป็นอุปกรณ์ที่มีไมโครโฟนในตัว และสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของผู้สวมใส่ผ่านทางแอป ระบบจะใช้การได้ยินทางกระดูกมาช่วยในการฟังเสียง ระบบการได้ยินทางกระดูกจะแปลงคลื่นเสียง และส่งการสั่นสะเทือนเข้าไปในส่วนที่ทำหน้าที่รับเสียง ระบบนี้จะสามารถจับภาพและวิดีโอ พร้อมอัปโหลดวิดีโอไปยังแพลตฟอร์มสื่อโซเชียลโดยตรง Google Glass ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จาก Google ก่อนหน้านี้ก็มีระบบกล้องที่สนนราคา 52,500 บาท ขณะนี้ยังไม่มีการระบุราคาขายของระบบกล้องติดหมวกดังกล่าว